สวัสดีครับ สวัสดี พี่น้องทาง YouTube พี่น้อง ทุกท่านครับ นี่พามาดูสวนทุเรียนครับ จังหวัดจันทร์นะครับ ครับ เช้าเช้า วันเสาร์ที่ยี่สิบห้านะ ยี่สิบห้ายี่สิบห้ายี่สิบหกเนอะ ยี่สิบห้ายี่สิบหก วันนี้ วันเสาร์ สวนทุเรียนนะตอนนี้ นี่สวนทุเรียน ตอนนี้ยังไม่สุก อยู่จังหวัดจันทบุรีนะครับ ท่าใหม่ท่าใหม่ สวนทุเรียน วันนี้เข้าสวนนะครับ วันวันวันนี้วันอาทิตย์ เข้าสวน ทุเรียน ครับ ยังไม่สุกเท่าไหร่ ทุเรียน ทั้งหมดสิบหกไร่ มีสิบหกไร่ นี่ถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะครับไลฟ์สดไม่ได้เพราะเน็ตไม่มี ครับเน็ตไม่มี เน็ตไม่มีอะไรไลฟ์สดไม่ได้ ต้องถ่ายเป็นคลิปให้ดูนะครับว่า เรียนเป็นยังไง อันนี้อำเภออะไรพี่
ทำไม
ท่าใหม่ใช่ไหมครับ
ดูท่าไหม
อันนี้กี่ เก็บได้ยังครับ
อะไรนะ
เก็บเก็บได้ยัง
มันก็อีกประมาณถึงยี่สิบวันนะ
อืม
ไอ้เบอร์หัวหัวเขาตัดไปแล้วเดี๋ยวจะจะไอ้หางหางมัน
อืม อันนี้หางมันใช่ไหมนี่
ใช่ หางมันนะไอ้หัวหัวจะมันย้ายสวย นี่เหลือหางมันแล้ว
มีทั้งหมดสิบหกไร่ใช่ไหม
ใช่ มันรวมทั้งป่าเงาะด้วยนะลงล่าง
เงาะกี่ไร่ทั้งหมด
ไม่รู้แต่ว่า ในเนื้อที่ในนี่มันทั้งทุเรียนทั้งเงาะมันสิบหกไร่
ครับผม นี่แค่หางมันนะครับ เป็นหาง ไม่ใช่หัว เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง เก็บไปแล้วรอบหนึ่ง ร่วง ร่วงก็มี อยู่ท่าใหม่ จังหวัดจันทบุรี นะครับ เป็นสวนทุเรียนและเงาะ แล้วก็มี มะนาว รั้ว มีรั้ว ล้อมไว้ด้วยด้วยดี กลัวช้างป่าลงมานะครับ ทำลายของ ในที่ แต่ก่อนยังไม่มีรั้วช้างเนี่ยลงมานะครับ ลงมาเรื่อย ถึงต้องล้อม ล้อมไว้ดี นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาดูมาชม ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ กุ้งพูลผลโปรโมชั่น ช่อง YouTube กุ้งพูลผลโปรโมชั่น ต้นนี้กี่โตลูก หนึ่งสอง สามสี่ห้าหก โอ้ต้นหนึ่งเป็นสิบลูก ต้นหนึ่งเป็นสิบกว่าลูกต้นเล็ก เป็นต้นเลย ตอนนี้กำลังปล่อยน้ำ ปล่อยน้ำปล่อยน้ำให้ต้นไม้ ลงไปข้างในนะ ไม่ได้เดินไปลงไปดู ปล่อยน้ำให้ทุเรียน จะมีรถมารับถึงสวนเลยครับ ทุเรียน ไม่ทันกันทันไม่สุกสุกไม่ทัน ตอนเช้า ปล่อยน้ำให้ทุเรียน หกเจ็ดปีได้ผลผลิตมั่งผมก็ไม่ได้สอบถามมาดูผมก็ไม่รู้ทางนี้เหมือนกันนะครับ ว่าปลูกแล้วกี่ปี ได้ผล มา ดูแลยังไง รายละเอียดเดี๋ยว แจ้งอีกทีนะครับ ปลูกมะนาวด้วย นี่ต้นมะนาว สวนอยู่ท่าใหม่ มะนาว มะนาวลูก ลูกนี่ครับ ทุเรียน ต้นมะนาว ลูกมะนาว ทั้งหมดในที่สิบหกไร่นะครับตรงมี มังคุด เงาะ ทุเรียน ครับในพื้นที่แห่งเดียวนะครับ นี่ ลำไยครับต้นนี้ต้นลำไย กำลังเป็นลูกเล็กเลย ครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับในช่อง YouTube กุ้งพูลผลโปรโมชั่น นี่เป็นวัน อาทิตย์นะครับ อาทิตย์ ที่สิบ ยี่สิบหกหรือเปล่า เมษายนหกสามนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชม ช่อง YouTube กุ้งพูลผลโปรโมชั่นขอบคุณครับ ทุกท่าน นะครับ นะครับ อันนี้ปลายหางมันนะครับ ไอ้รอบสองรอบสอง นี่รอบสอง